เห็นคนอื่นเขาซื้อบังใบมาใส่ก็ใช้งานได้ แต่ถ้าดูรีวิวไม่จบอาจเสียเงินเปล่าแบบนี้ได้นะ เรื่องมีอยู่ว่าคุณหนึ่งไปได้บังใบมาใส่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า เอามาใช้งานแล้วมันหลวมแบบนี้ ดีนะที่ไปเห็นคลิปเขามาแนะนำหาท่อ PVC มาผ่าออก แล้วนำไปรองอีกชั้นหนึ่ง ถ้าจะถามว่าเปลี่ยนเป็นตัวบังใบใหญ่ทำไม ทั้งที่เครื่องก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นคำตอบก็คืออยากแต่งใบซิ่งไง ปกติความยาวใบมันอยู่ที่ 6 นิ้ว ไปหาแบบ 8 หรือ 10 นิ้วมาใส่ไง เห็นเขาว่ามันจะแรงกว่าเดิมถ้ามีแบตเตอรี่ดีคู่กันด้วยเพราะถ้าไม่มีบังใบหินอาจจะกระเด็นโดนขาได้ แต่บังใบรุ่นนี้สามารถใช้กับเครื่องน้ำมันได้นะ สามารถใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไร แต่ถ้าใครใช้เครื่องแบบแบตเตอรี่ บอกเลยว่าการแปลงแบบนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย แต่การทำงานควรอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่นะครับ สุดท้ายแล้วก็มาถอดบังใบของโรงงานกัน ต่อไปก็สวมใบแบบซิ่งได้เลย เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วใครอยากให้เครื่องแรงหาแบตเตอรี่ดีๆมาใส่ด้วยนะ เพราะตรงนี้อาจต้องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ใครอยากได้เอาไปใช้งานไม่ยากเลยสำหรับคนที่สนใจเห็นพิกัดในคลิปไปกดติดตามไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้นะครับ